ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดตำบลท่าขนอนอำเภอคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับบริเวณนี้คือเขาเรียกว่าเปลวหยีในตำนานนะฮะไปมีเนื้อที่กว่าหนึ่งร้อยไร่นะครับเมื่ออดีตที่ผ่านมาครับเป็นสถานที่เผาและฝังศพคนตายในพื้นที่อำเภอคีรีรัตน์นิคมบางส่วนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนาปรังนะในส่วนของบ้านยางในส่วนของบ้านปากคูตำบลท่าขนอนนะครับหลายพื้นที่ครับในพื้นที่นี้ฮะและก็เมื่อประมาณปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบเอ็ด นะครับก็ได้มีการล้างป่าช้าสมัยนั้นนะฮะแล้วก็ไม่ได้เอามาใช้ในการฝังหรือเผาศพอีกเลยนะครับปัจจุบันนี้ครับเป็นเนื้อที่ที่เป็นสาธารณะนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการบูรณะไม่มีได้การไม่มีการได้ทำอะไรเพิ่มเติมต่อไปแล้วก็ปล่อยให้เป็นนะครับโรงไม้ที่มุงด้วยสังกะสีและก็ล้มตามสภาพอายุของมันครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ อดีตที่ผ่านมาที่เขาเรียกว่าเปลวหยีครับ นะครับสมัยผมเด็กๆครับก็จะมี คนเฒ่าคนแก่นะครับเขาเล่าว่าบริเวณนี้ครับมันเป็นที่เผาศพที่ฝังศพครับนี่คือสภาพปัจจุบันครับสภาพปัจจุบันก็เหลือเพียงอาคารที่ทรุดโทรมนะครับซึ่งอยู่ในที่สาธารณะกว่าร้อยไร่ นะครับนี่พังพังลงมาเลยครับนะครับ ถ้ามากลางคืนก็อาจจะวิววิวสักหน่อยนะ พี่น้องชาวอำเภอคีรีรัตน์นิคมรุ่นเก่าๆก็คงจะ รู้จักนะฮะที่บริเวณนี้ครับเนี่ยเปลวหยีในตำนานครับผม นี่ครับ เป็นพื้นที่ป่าสมบูรณ์ครับแต่ไม่มีไม้ใหญ่ฮะไม่ทราบว่า ไม้ใหญ่ โดนโค่นไปเสียตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ นี่ครับนี่ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ